เอาจริงๆเว้ยผมอะผมก็จำไม่ค่อยได้นะว่าเหมือนกับไอโพเพทัสที่ว่าเนี่ย คือพลังเนี้ยมันคืออะไร เออ ประชาชนจะอยู่กันยังไงโอ้โหไงหน้าตบ <laughs> ก็ตบหลังมือ ยังไงไงโอ้โหภาษาเด็กแว้นสัตว์หมอดูที่หล่ออย่างกับพระเอกหนังดูแม่นด้วยนะครับ เมื่อสิบหกชั่วโมงอ่ะเฮ้ยอ๋อ
รายการนี้เป็นรายการที่เติมเต็มความสุขให้กับทุกคนนะครับเพศทุกวัย
โอ้เป็นรายการเติมเต็มความสุขนะครับผมมีความสุขมากตอนนี้
ใคร ที่มีปัญหา
ถ้าไม่ติดว่าผมไม่แก้ถ้าถ้าไม่ติดว่าผมต้องแก้บนผมไม่ดูนะเนี่ยเรา
เรื่องของสุขภาพ
เดี๋ยวก่อนนะเขา subscriber แสนนึงเลยเหรอ What
เมื่อไหร่เราจะพ้นบ่วงกรรม บ่วงชีวิตตัวนี้สักที
บวชไหมฮะ น่าสนใจนะ เออ เขาก็เขาก็พูดเหมือนกับ โอ้ตัดพ้อแบบไอ้เหี้ยจบแล้วกู depression แล้วครับผม depression ตุ้มลงมาเลยทันที <laughs> ภาวะซึมเศร้าโดนเข้ามาทันที ตอนแรกกูกะว่าแบบเอ้ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูแบบอะไรนะหมอดูที่หล่อใช่ป่ะแล้วแบบมาดูมาดูดูเพลินๆกัน ทีนี้หมอดูหมอแกนเปิดมาปุ๊บบอกว่าอะไรนะนี่นะชีวิตเรามันเต็มไปด้วยแบบความเศร้ามันเต็มไปด้วยแบบความเอยเมื่อไหร่จะหลุดหลุดพ้นจากบ่วงกรรม กูได้แบบ depression ที่มาแล้วก็ปุ๊บ โอ้ my god จากที่กูจะไม่ซึมเศร้ากูซึมเศร้าแล้วครับผมตอนนี้ โอเคขอบคุณมากครับหมอแกนครับที่ทำให้วันนี้ทำให้ผมรู้ครับว่าชีวิตมันเหี้ยแค่ไหนนะครับ ขอบคุณมากครับ
เพราะเราไม่ใช่คนที่จะต้องแก้คนเดียว
อ๋อ
เรื่องบางเรื่องมันต้องคนอีกฝ่ายหนึ่ง
เยสชนะแล้วนะครับผม มีปัญหาเรื่องเงินนะครับผม ยืมเพื่อนครับ ให้คนอื่นแก้ให้ <laughs> เฮ้ยเขาก็แนะนำดีนะเนี่ย ถ้าเรา เรียกว่าไงดีเราเปิดกาชาไม่ได้ เราก็ไปขโมย ไอ ดี ของเพื่อน แล้วเอา ไอ ดี ของเพื่อนมาเปิดใช่ป่ะ เฮ้ยเขาก็แนะนำดีนะ มีปัญหาเรื่องเงินของเงินพ่อแม่ มีปัญหาเรื่องความรักแย่งแฟนเพื่อนเอานะครับ มีปัญหาเรื่องเออไม่มีอะไรจะกินแย่งคนอื่นเอานะครับผมสุดยอดครับผมนะ คนน่าทึ่งเลยนี่นี่เราไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับผมนะดู LIVE <laughs> ดูไม่ถึงหนึ่งนาทีเราสามารถแบบรู้ความลับจักรวาลได้แล้วนะครับผมนะพวกคุณนี่แม่ง Amazing มาก
มันไม่ได้หมายถึงว่าคนคนหนึ่งแก้เพียงแค่คนเดียว
อ้าวเดี๋ยวโอเคโอเคเดี๋ยวนะเขาพูดเดี๋ยวนะแป๊บนึงผมฟังให้จบกันดิเดี๋ยวคนคนหนึงไม่ได้แก้คนเดียวแล้วมันต้องแก้กี่คนนะผม สมมติเราทำให้แฟนเรางอน แล้วเราเครียดกับเรื่องนี้มากว่าเราจะง้อแฟนยังไงดี แล้วทีเนี้ยหมอแกนก็เหมือนกับเปิด LIVE มาแล้วก็บอกว่า <laughs> เราเราทำให้แก้ด้วยคนคนเดียว <laughs> ถ้างั้นแล้วผมควรง้อแฟนไงเดี๋ยวอ๋อง้อหลายคนใช่ไหมครับอืมถ้ารู้สึกว่าแฟนมีชู้ก็ให้คนอื่นมาช่วยเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่
เพราะให้เราแก้ไขยังไงก็ไม่ถูกใจเขา
เออ ถ้าไม่ถ้าแก้ไขแก้ไขยังไงก็ไม่ถูกใจเขาใช่ปะเลิกกับแม่งเลยดีไหมง่ายสุดเออนี่เฮ้ยเฮ้ยเขาเขาคอมเมนต์ดีเออถ้าแฟนเราไม่งี่เง่าเลิกกับแม่งเลยเอาไหม <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะอ๋อปล่อยไปตามกฎของกรรมไอ้เหี้ยจบแล้ว <laughs> กฎของกรรม is a bitch <laughs> อ๋อตัดปัญหาง่ายๆยังไงวะงง
สามสิบสตางค์เนี่ยใน ห้าหมื่น เหรียญคุณได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อครั้ง
อันนี้คืออะไรวะเนี่ยมันเขาสอนเขาสอนเล่นบิตคอยน์เหรอหรืออะไรครับทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะดูดูทำไมมันมีเรื่องเงินเนี่ยวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ย
เป็นสิ่งนั้น
what
ตังค์ขึ้นยังขึ้นแล้วก็อ่านั่งรถเมล์หรือเดินไปแลกที่บิ๊กซี แถวราชประสงค์
อะไรวะ
ในซอยสกี้เพส
หมอแกจะสอนผมฟอกเงินเหรอครับ <laughs> ไม่ดีมั้ง
จบ
ไอ้เหี้ยหรือว่าผมพลาดอะไรไปปะวะเดี๋ยวก่อนคือตอนแรกมันเริ่มต้นจากว่าก็คือเหมือนกับเออหมอแกก็เหมือนกับมาพูดถึงแบบเป็นอ่าหลักการชีวิตอะไรว่ากันไปก็เหมือนกับเป็นการเกิดลำในการเราก็ไม่ว่ากันหรอกและทีนี้พอมาถึงประมาณสิบห้านาทีต่อมาพูดถึงเรื่องของหาเงินแล้วคืออะไรวะเดี๋ยวนะ
คุณได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อครั้ง
ไอ้เหี้ยแป๊บหนึ่งก็กูว่าเขาสอนเล่นบิตคอยน์อะไรวะ <laughs> ชิบหายแล้ว เออเออแป๊บหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเล่นหุ้นแล้วใช้พลังโพไพทัศน์ไปด้วยกันนี่ก็แบบ <gasps> โอ้ my god นี่มันนี่มันสูตรโกง จี ที เอ ครับผมโอ้จบแล้วว่ะเฮ้ย unlock ถ้าเล่นหุ้น แล้วเราสามารถดูอนาคตได้โดยการใช้พลังโพไพทัศน์ว่าเมื่อไหร่ที่ค่าเงินนี้จะขึ้นหรืออะไรอย่างงี้ <gasps> หุยโอ้โห ยัดเข้โหสัตว์แป๊บนึง
ไม่รู้มาก่อน
โอ
ถ้าเขารู้เขาคงคงทำกันทั้งโลก
้ ใช่ก็ถูกไงเออแล้วมึงหมอแกก็พูดถูกนะแล้วทำไมเขาถึงยังไม่ทำหมดโลกก็เพราะว่าอะไรเพราะเขาโดนพลังโพเพทัสบังตาหรือเปล่าครับหรือว่าไง
แต่โลกใบนี้มีผมคนเดียวที่ทำ
เออ <laughs>
ผมเนี่ยเป็นอภิมหาเศรษฐีตัวจริงนะจะบอก
เออ
คนรวยอย่างเจ้าสัวไม่สามารถนอนโรงแรมได้อย่างผม
เย้ ทู โอ้ ไม่ไม่ที่เจ้าสัวนอนโรงแรมไม่ได้เพราะบ้านเขาหรูกว่าโรงแรมบ้าวะ
เพราะเขามีบ้านของเขา
เออเออเออ เอาเอาเขามาตบมุกดีไว้เออเขาตบมุกดีเขาตบมุกดี
มันถึงเวลาที่เราอยากจะปลดปล่อยและปลดล็อกความจน
What?
เราอยากจะปลดล็อกความจนให้กับคนน่ะโดยเฉพาะคนในสังคมไทย
โอ้จบแล้วโอ้โหฮีโร่มาแล้วครับผมนะอเวนเจอร์คนใหม่ครับผมนะมาแล้วมาอีกแล้วครับผมนะข้ามเถอะกูอยากเห็นช่วงที่เขาดูดวงอ่ะไม่เห็นดูดวงเลย
ที่มี
clickbait เหรอครับเนี่ยหมอแกน clickbait กูเหรอจบแล้วว่าไม่เอานะหมอแกนโหทำทำแบบนี้กับผมโอ้โหจบแล้วว่า
ถามว่านี่ผมคิดเองเหรอไม่ ผมเห็นอนาคตแล้วทำไมเป็นงั้น แล้วมันเป็นจริงไหมล่ะจริงคุณกลับไปดูเมื่ออดีตปีหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าแปดเจ็ดที่ผมอยู่ต่างประเทศ มันอยู่ที่เก้าบาท
อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอนาคตเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมอยากได้ speedrun ตัวนั้นนะฮะ ไลฟ์พิเศษคืนนี้เด็ดมากไอ้เหี้ยทำไมเขาแบบไอ้เหี้ยเขาเหมือนกันนั่นเลยว่ะแล้วมึงทำไมเขาถอดเสื้ออย่างงี้วะเนี่ย ผมทำทุกคนรวยได้หายป่วยได้ <laughs> โอ้ my god
ชิวๆ
อ๋อจะขับพาเรารวยไปด้วยกันใช่ไหมหมอแกนบ้าเต็มที่หมอแกนเลยเต็มที่ผมผมยังคิดโชว์แบบหมอแกนไม่เลยนะจริงๆไอ้เหี้ยผมต้องดูแล้วครับผมนะ
มีคนเอ่อกำลังจะแซงเราเป็นจักรยาน
โอ้ย
กันแล้ว
ชนแม่งเลยสัตว์เฮ้ยแป๊บนึงคุณไม่ได้แล้วคุณต้องรัดเข็มขัดปกป้องแบบพรหมจรรย์ของคุณนะครับผมนะรัดเข็มขัดครับหมอแกนครับไปไปด้วยกันแป๊บนึงครับไปฮะ อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ยอด
หมอหมอแกนจะปล่อยพวงมาลัยไหมอ้าว หมอแกนเออ help มีหมอแกปล่อยพวงมาลัยเมื่อกี้เออ หมอแกหนูขาหักค่ะ หมอแกปล่อยพวงมาลัยเมื่อกี้นี่คือศาสดาเด็กแว้นที่แท้จริงนะครับผมนะวันนี้หมอแกจะมาสอนให้คุณเป็นเด็กแว้นนะครับผมสุดยอดมากครับเจ๋งครับ Amazing ก็รถมันแรงอ่ะจะทำยังไงได้อ่ะโอ้